นี่ละการบำเพ็ญธรรม จึงต้องมีความลำบากในเบื้องต้นที่เรายังไม่รู้ภาษีภาษาเริ่มเรียนกอไก่กอกาให้เชื่อครูเชื่ออาจารย์เชื่อพระพุทธเจ้าไปเสียก่อนเพราะเรานี้โง่เห็นความชั่วเป็นความดีเห็นความดีเป็นความชั่วไปเสียหมดเพราะอำนาจของกิเลสเมื่อทำท่านชี้แจงในทางอรรถทางธรรมที่ถูกต้องดีงามเราอุตส่าห์พยายามบึกบืนไปตามท่านแล้วก็เห็นผลขึ้นมาประจักษ์ใจเราเองต่อจากนั้นไปเราก็เชื่อเรา ในการสร้างความดีทั้งหลายและการแก้ความชั่วทั้งหลายเป็นไปอัตโนมัติ เชื่อตัวเองเชื่อตัวเองนี่อำนาจแห่งธรรมเมื่อได้ มีภายในจิตใจของเรามากเท่าไหร่ก็ยิ่งช่วยสนับสนุนเราไปจนกระทั่งถึงหลุดพ้นจากทุกข์ได้ นี่วันนี้พูดถึงเรื่องการต่อสู้กับกิเลสซึ่งเป็นภัยมันรบที่หัวใจเราไม่ ให้อยู่ในเงื้อมือของมันตลอดไปนี่เราอุตส่าห์พยายามบุกเบิกมันด้วยการสร้างคุณงามความดีทั้งหลายตลอดมานี้เรียกว่าเราสร้างบารมี คือจะทำให้เราถึงฝั่งฟากพ้นคือพระนิพพานด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลเท่านั้น วันนี้ได้กล่าวถึงเรื่องหลวงตาต้องขออภัยเทศทุกวันนี้หลงหน้าหลงหลัง ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วหากหลงลืมไปที่ไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วย คิดเห็นเงื่อนใดก็ว่าไปตามเงื่อนที่ลึกได้วันนี้กล่าวถึงเรื่องการฝึกฝนตัวเอง ชำระกิเลสตัวเป็นภัยของเราให้ชำระอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายอย่าท้อใจ เวลามันยากต้องยากกิเลสหนาการทำความดีต้องทำยากต้องลำบากเพราะกิเลสคัดค้านต้านทานมาก เราอยากเข้าใจว่าการสร้างความดีนี่ยากความดีท่านไม่ยากทำท่านไม่ยากมันยากอยู่กับกิเลสตัวกีดขวางต้านทานต่างหาก แล้วให้บึกบืนฝ่าฝืนมันไปต่อไปทางดีของเราจะค่อยราบรื่นไปราบรื่นไป เราจะมีความดีมีฝั่งมีฝา <coughs> ความเป็นอยู่ของเราที่เป็นมาตลอดจนกระทั่งถึงบัดนี้เราก็กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่าเราเกิดมาจากภพใดชาติใด มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในหัวใจของสัตว์แล้ว <coughs> สัตว์แต่ละลายละลายนี้ ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนเงื่อนปลายแห่งการเกิดแก่เจ็บตายของตนในภพน้อยภพใหญ่ มีมาตลอดอย่างนี้และจะเป็นไปตลอด ไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเช่นเดียวกัน เราก็ไปแบบซุงทั้งท่อนไหลไปตามน้ำอย่างนั้นเพราะกิเลสเป็นกระแสน้ำ พัดผันเราคือขอนซุงให้เป็นไปตามอำนาจของมัน ไหลไปเรื่อยๆไม่มีฝั่งมีฝามีเขตมีดานสำหรับขอนซุงลอยน้ำ นี่จิตใจของเราที่ลอยไปตามกิเลสตัณหาประเภทต่างๆซึ่งพาฉุดพาลากเรามานานแล้วเราก็จะลอยไปตามนั้นตลอดไป แบบไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเหมือนกันถ้าเราไม่สาพยายามฝ่าฝืนต้านทานมันด้วยการสร้างความดี คือการสร้างความดีมีมากน้อยนี่คือเขตคือแดนคือฝั่งคือฝาหดจ้นเข้ามาเช่นเราจะเกิดจะตายจำนวนเท่าไหร่ คนมีคุณงามความดีย่อมมีเขตมีดานหดย่นภพชาติของตนเข้ามาโดยลำดับพร้อมกับการสร้างความดีเป็นลำดับภพชาติจะหดเข้ามาหดเข้ามาเช่นเราเกิดในเวลานี้เราก็ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากภพใดแดนใดเกิดมากี่ภพกี่ชาติเราก็ไม่ทราบทีนี้เมื่อคุณงามความดีมีธรรมสัมประจักษ์ใจเข้าไปโดยลำดับแล้วย่อมทราบได้ ในความเป็นมาของตนและท่านดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกพระพุทธเจ้าของเราระลึกชาติย้อนหลังได้ไม่มีประมาณนั่นสัตว์ทั้งหลายระลึกชาติมาได้ไม่มีประมาณแต่การเกิดตายก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณเช่นเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าตนระลึกชาติมาได้เท่านั้นทีนี้พอตรัสรู้ปึงขึ้นมาเท่านั้นแล้วอันดับที่สองคือจตุปาตญาณ เมื่อปฐมญาณทรงระลึกปุเพนิวาสระลึกชาติของพระองค์ได้ตลอดทั่วถึงอันดับที่สองทรงพิจารณาดูจตุ ความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลายในโลกธาตุนี้หาประมาณไม่ได้ มากต่อมากไม่มีอะไรเกินความเกิดตายของจิตวิญญาณของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏจักรนี้ และอันดับที่สาม ซึ่งเกิดจากการพิจารณาถึงเรื่องความเกิดความตายนี้มันเป็นมาจากไหน สัตว์ทั้งหลายจึงเกิดแล้วตายเล่าไม่มีวันเบื่อหน่ายอิ่มพอไม่มีเขตมีแดนอะไรเป็นต้นเหตุให้พาเกิดพาตายนี้ตลอดไปจนไม่มีเขตมีแดนอย่างนี้จึงพิจารณาเข้าไป หาต้นเหตุของมัน ต้นเหตุของมันจริงๆท่านก็แสดงไว้ว่าอวิชชาปัจจยาคือปัจจัยการเมื่อค้นเข้าไปค้นเข้าไปเรียกว่าแกะรอยแห่งตัวพาเกิดพาตายได้แก่จิตตวิญญาณซึ่งมีอวิชชาตัวเชื้อแห่งภพฝังอยู่ภายในใจนั้น แล้วพิจารณาแกะรอยเข้าไปด้วยภาคปฏิบัติตั้งแต่ศีลแต่สมาธิคุณงามความดีทุกประเภทเป็นการแกะรอยแห่งภพชาติของตนเมื่อมีความรู้มากเข้าไปมากเข้าไปมีบารมีมากเข้าไปการตามรอยแกะรอยของภพชาติของตนก็ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป จนกระถึงอวิถึงอวิชชาปัจจยาสังขารา ดังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมขึ้นในปัจฉิมยามจวนสว่าง เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานั่นคือพระองค์ตาม รอยแห่ง จิตวิญญาณที่มีอวิชชาตัวพาให้เกิดให้ตายถึงตัวของมัน แล้วสังหารก่อนลงในเวลานั้นขาดสะบั้นไปเลยเรียกว่าตรัสรู้ธรรม นี่คือสังหารกิเลสตัวพาให้เกิดให้ตาย ในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีประมาณได้ขาดสะบั้นลงแล้วในคืนวันเดือนหกเพ็ญนี่คือตามร่องรอยแห่งพระตัวพาเกิดพาตาย จากนั้นมาก็มาประกาศธรรมสอนโลกเรื่อยมา จนสัตว์โลกทั้งหลายได้ยินได้ฟังตามพระพุทธเจ้าก็บรรลุธรรมตาม ลำดับลำดามาจนกระทั่งทุกวันนี้นี่ละตัวพาให้เกิดให้กายคือจิตวิญญาณดวงนี้มันมีเชื้อคืออวิชชาฝังอยู่ภายในจิตไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ในสามแดนโลกธาตุนี้จะไปเรียนวิชาแขนงใด ในประเทศใดก็ตามไม่มีทางที่จะรู้ได้ ในหลักธรรมชาติที่ ให้พาสัตว์เกิดสัตว์ตายนี้นอกจากวิชาธรรมคือจิตภาวนานี้เท่านั้น มีจิตภาวนานี้อย่างเดียวที่ตามร่องรอยที่ถูกต้องดังที่กล่าวมาแล้วเบื้องต้น ตั้งแต่ขั้นเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้หัวใจด้วยอำนาจของกิเลสและจากนั้นก็ฟัดกันด้วยสมาธิภาวนา กำจัดปัดเป่ากันลงไปจนเกิดความสงบเปลี่ยนใจขึ้นมานี่เรียกว่าตามรอยเข้าไปแล้วเนี่ยจากนั้นก็เป็นก้าวถึงขั้นปัญญาตามรอยใกล้ชิดติดพันกันเข้าไปถึงปัญญาแล้วก็สติปัญญาอัตโนมัติจากนั้นก็เป็นมหาสติมหาปัญญา เป็นสติปัญญาที่คล่องตัวตามรอยวิชาเข้าไปจนกระทั่งถึงตัวสังหารที่กองนั้นนี่ละ การสังหารภพชาติเราจะเอากิเลสมาสังหารภพชาติไม่มีทาง มีแต่การเพิ่มภพเพิ่มชาติให้เกิดแก่เจ็บตายไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายดังที่เป็นมาและจะเป็นไปอย่างเดียวกันนอกจากเราจะสังหารปราบปรามมาด้วยการสร้างคุณงามความดี <coughs> ความดีดังที่พี่น้องชาวพุทธเรากำลังสร้างอยู่เวลานี้ ให้ถึงขั้นนี้ล่ะเรียกว่ารบกับกิเลสไม่ใช่รบกับธรรมการสร้างความดี การจะให้ทานความตนีเป็นภัย ให้แก้ความตนีอย่าไปแก้ทำว่าการทำทานยากทานท่านไว้ยากทำท่านไว้ยากความตนีคือกิเลสต่างหากตัวยากตัวพาให้ยากจึงต้องรบกับตัวนี้เมื่อตัวนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วความตนีไม่มี ธรรมไม่เคยสร้างความตนีให้ผู้ใด แต่กิเลสนี่สร้างถึงไหนถึงกันนี่วันนี้ได้พูดถึงเรื่องการระงับดับทุกข์ทั้งหลายให้พี่น้องชาวพุทธเราผู้ที่สนใจภาวนาก็มีก็ให้ได้ยึดไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์ตามตายตัวการเทศทางนี้หลวงตาพูดตรงๆหลวงตาไม่ได้เคยสงสัยแม้ไม่เห็นไม่ใส่ ในอุบายวิธีการที่สอนพี่น้องทั้งหลายอยู่ขณะนี้ เรา ก้าวเดินหรือรบกันมาอย่างโชคโชนดังที่กล่าวมาแล้วนี้จนกระทั่งถึงจุดที่ว่านั้นได้สังหารกันขาดสะบั้นลงไปแล้วจึงประกาศ กังวานขึ้นภายในจิตใจของหนึ่งของตนประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เมื่อกิเลสที่มันเคยครองหัวใจบีบบังคับหัวใจของเราได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเพราะเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากที่สุด เรียกว่าความวัฏจิตออกจากหัวใจเป็นวิวัฏจิตขึ้นมา นั่นพระพุทธเจ้าท่านเป็นอย่างนั้นสาวกทั้งหลายท่านเป็นอย่างนั้นผู้ปฏิบัติธรรมตามท่านด้วยความเอาจริงเอาจังก็จะต้องพบเช่นนั้นเหมือนกันเหมือนกันธรรมจึงเป็นอากาลิโกอยู่ตลอดเวลาไม่มีการสถานที่เวล่ำเวลาอันใดที่จะมาลบล้าง ให้การทำความดีไม่มีผลได้เลยการทำดีมีผลตลอดไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนา <coughs> ให้ผลตลอดตลอดจึงเรียกว่าอากาลิโกแต่การสร้างความชั่วกิเลสมันก็เป็นอากาลิโกของมันคิดทางชั่วเป็นความชั่วทันทีคิดเรื่องกิเลสเป็นกิเลสทันที คิดเรื่องความโลภเป็นความโลภคิดเรื่องความโกรธเครียดแค้นขึ้นมาทันทีคิดเรื่องราคะตัณหาเป็นบ้าขึ้นมาทันทีนี่คือกิเลสมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่มีใคร สะกิดไหมหรือไปลื้อฟื้นขึ้นมามันก็ไม่แสดงเปลวขึ้นมาเท่านั้นทั้งๆที่มันมีอยู่ในหัวใจของสัตว์โลกนั่นแหละทีนี้ธรรมของมันกันถูกกิเลสบีบบังคับไว้ธรรมก็แสดงตัวออกมาไม่ได้เมื่อเอาความภาคเพียรไประงับหรือแก้ไขถอดถอนกันเป็นลำดับธรรมก็แสดงตัวขึ้นมาได้ธรรมก็ปรากฏขึ้นเช่นเดียวกับกิเลสปรากฏเพราะเป็นอากาลิโกด้วยกันธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเป็นตลาดแห่งมรรคผลนิพพานเป็นอากาลิโกตลอดมาไม่ได้เป็นดังที่ว่ากิเลสมันหลอกลวงสัตว์โลกว่าธรรมนี่คือนี่ล้าสมัย เวลานี้ศาสนาล่วงไปแล้วเท่านั้นเท่านั้นหมดมรรคหมดผลหมดสวรรค์หมดนิพพานใครทำอะไรไม่ได้ไม่ได้นี่คือกิเลสหลอกสัตว์โลกที่จะพาล่มจมไปสู่อำนาจของมันให้พากันจำเอาไว้กิเลสนี้เป็นตัวหลอกลวงอย่างเดียวธรรมเป็นของจริงล้วนๆพระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่หมื่นกี่ล้านล้านพระองค์ก็แสดงแบบเดียวกันคือจริงแบบเดียวกันกิเลสมามีกี่โคตรกี่แท้ตั้งกับตั้งกันก็เป็นโคตรแท้ที่ตบตลอด ต้มต้มหลอกลวงต้มตุ๋นสัตว์โลกตลอดมาเป็นข้าศึกกันมาตลอดแล้วก็เป็นอากาลิโกเช่นเดียวกันกับธรรมกิเลสก็เป็นอากาลิโกของฝ่ายกิเลสธรรมก็เป็นอากาลิโกของฝ่ายธรรมเราต้องแยกต้องแยกเราเป็นผู้รับผิดชอบในตัวของเราอย่าปล่อยตัวเกิดมาเวลานี้เราก็ยังไม่แน่นอนในความเป็นไปของเราปัจจุบันนี้ตายแล้วเราจะไปไหนตัวเองก็เร่ร่อนร่อนหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้แล้วจะไปเกาะที่ไหนก็เกาะที่เรายึดอยู่เวลานี้เรายึดเรายึดอะไรมันก็ยึดด้วยอำนาจของความโลภความโกรธราคะตัณหาด้วยอำนาจของกิเลสมันก็ไปตามอำนาจของกิเลสหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ซึ่งมีแต่ความล่มจมความล่มจมอย่างนั้นเมื่อเราฟิตตัวของเราแก้ไขตัวของเราจากสิ่งนั้นมาถ้าไม่ได้หมดก็ให้ได้ เหมือนแบบลูกศิษย์มีครูให้ฉุดลากมาผ่อนเบาลงมาลงมาทีนี้การสร้างความดีของเราก็สร้างหนักขึ้นหนักขึ้นสุดท้ายก็ประจักษ์ในจิตใจของเราเวลานี้เป็นยังไงใจมีความสงบร่มเย็นขนาดไหนตัวประกันคือธรรมภายในใจจะบอกขึ้นในใจและรู้ประจักษ์ภายในใจทันทีว่าเรามีความอบอุ่นเรามีที่พึ่งแล้วภายในใจเพราะใจนี้จะเป็นผู้ไปเกิดไปตายในภพน้อยภพใหญ่ไม่มีดินฟ้าอากาศฟ้าแดดดินลมกว้างแคบขนาดไหนไม่ใช่ผู้พาไปเกิดไปตายกิเลสความดีความชั่วต่างหากที่จะพาให้ไปเกิดทางดีทางชั่วทางสุขทางทุกข์เมื่อประจักษ์ภายในใจแล้วว่าเรามีธรรมภายในใจเราก็เป็นที่แน่ใจนี่เป็นแน่ใจขั้นเริ่มแรกแน่ใจอันดับไปอันดับไปก็คือได้รับการซักฟอกจิตใจของเราเป็นจิตด้วยจิตตภาวนามีจิตสงบผ่องใสขึ้นไปโดยลำดับมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำดับนี้ประกาศในหัวใจเป็นลำดับลำดับไปแม้ที่สุดจะยังไม่ถึงพระนิพพานก็ตาม เวลานี้จิตของเราอยู่ในขั้นนี้ตายแล้วจะไปเกิดขั้นใดภูมิใดรู้ประจักษ์รู้ประจักษ์ไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้าเพราะพระองค์ทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้องที่ผิดก็คือพวกเราเท่านั้นเองเมื่อตีตลบเข้าสู่ทางที่ถูกแล้วสิ่งที่มีอยู่ตามที่พระเจ้าทรงสอนไว้โดยถูกต้องแล้วจะปรากฏในหัวใจของเราทุกคนทุกคนก็จ่างแจ้งขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็ประจักษ์กับใจของเรานี่แน่แล้วว่าตายนี้จะไม่ลงทางต่ำมีแต่จะขึ้นสูงโดยลำดับลำดาจนถึงขั้น วิมุตติพระนิพพาน พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปเท่านั้นสาธุพระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถาม กิเลสประเภทเดียวกันตปธรรมประเภทเดียวกันเผากันจนแหลกแบบเดียวกันแล้วจะไปถามกันหาอะไรนี่ท่านว่าสันทิฏฐิโก รู้ประจักษ์ในตัวเองทั้งๆที่มีชีวิตอยู่ ดังพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าว่า ญาณัญจะปนเมรัสนังอุดปาดี ความรู้ความเห็นอันเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วจากกับเราตถาคตเนี่ย มีอกุปาเมวิมุตติความหลุดพ้นของเราไม่มีการกำเริบแล้วนั่น อายมันติมาชาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราตถาคต นัตถิดานิปุนัพพโวตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนี่ประกาศกังวานให้พระเบญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังนั่นพระพุทธเจ้าทรงรู้พระองค์เดียวเท่านั้นไม่ต้องถามใครประกาศขึ้นในให้เบญจวัคคีย์ฟังทันทีเลยนี่แหละธรรมประจักษ์ใจท่านเรียกว่าสันทิฏฐิโกเมื่อถึงขั้นใดขั้นใดในธรรมแล้ว เราจะทราบภายในหัวใจของเราทุกคนทุกคนจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นไม่ต้องถามใครนี่ธรรมเป็นเครื่องตัดสินใจเราได้ในความเป็นอยู่และตายไปแต่กิเลสนั้นไม่มีทางตัดสินได้นอกจากจะมีทางให้ล่มจมล่มจมล่มจมถ่ายเดียวทั้งทั้งที่พอใจทำตามมันอยู่ตลอดเวลาความโลภก็พอใจโลภเนี่ยความโกรธพอใจโกรธราคะตัณหาพอใจทั้งนั้นสัตว์โลกแต่เวลาทำลงไปตามมันแล้วมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ตัวตลอดไปหาจุดหมายปลายทางมาได้เหมือนทำเลยเนี่ยขอให้พากันพิจารณาพี่น้องของหลายเราเป็นชาวพุทธอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันเกินไปหลวงตานี้แก่มาทุกวันทุกวันการประกาศศาสนธรรมจึงรู้สึกจะเปิดเผยออกมากเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่คุยนะอ่าเราไม่คุย เวลาไม่รู้เราก็บอกเราไม่รู้เวลารู้จะไม่พูดได้ยังไงทำของจริง ทำไมพูดไม่ได้พระพุทธเจ้าสอนเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงพูดได้ตามหลักความจริงทำไมจะกลายเป็นของปลอม ไปหมดถ้าไม่ใช่กิเลสพอกหัวใจของเราเป็นข้าศึกต่อธรรมเท่านั้นต้องยอมรับความจริงนี่เป็นความจริงเต็มหัวใจแล้วจึงมาแนะนำสั่งสอนโลก